ไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้ชั่ว
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไอ้ชั่วไอ้ชั่ว
โอ๊ยอะไรของคุณเนี่ยดาว
เอาไปแล้วนะป๊อป นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
แกนั่นแหละที่เป็นบ้าอะไร แอบเล่นชู้กับผัวคนอื่นอะสนุกมากหรือไง ถ้าฉันจำไม่ได้คาหนังคาเขาจะไม่ยอมรับเคยใช่ไหม
ดาวกลับบ้านมีอะไรไปคุยที่บ้านเข้าใจปะคุณอายเขาไหมเนี่ยฮะคนเขามองกันเต็มแล้วเนี่ย
ไม่กลับทำไมกูต้องอาย คนที่ต้องอายอ่ะคือพวกมึงต่างหาก ทุกคนคะมาดูนี่ค่ะอีชะนีหน้าจืดเนี่ยมันหาผัวเองไม่ได้มันก็เลยต้องมาคอยแอบกินของคนอื่นแบบเนี้ย
นี่คุณ มันจะมากเกินไปแล้วนะคะช่วยให้เกียรติกันหน่อย
ให้เกียรติเหรอ ที่ตอนมึงนอนกับผัวกูอ่ะมึงเคยให้เกียรติกูบ้างไหม หน้าตามึงก็ดีแต่ทำไมสันดานมึงแย่แบบนี้อ่ะ
ดาวหยุดเดี๋ยวนี้นะกลับบ้าน
ไม่ฉันไม่กลับคนที่ต้องกลับคืออินนี่ต่างหาก
ดาว
ป๊อป ไม่เป็นไรค่ะดิฉันกลับเอง แต่ก่อนจะกลับฉันขอพูดอะไรหน่อยนะคะ เคยอับอายตัวเองบ้างปะที่ทำตัวแบบนี้อะ รู้ไหม ว่ามันโคตรน่าเกลียดเลยอะ แล้วมันก็ไม่มีมารยาททางสังคมด้วย ยังไงก็ช่วยกลับไปคิดแล้วก็พิจารณาตัวเองด้วยนะคะ ฉันขอตัวค่ะ
เออไปเลยเราอย่าให้กูเจอมึงอีกนะ
นิ่ม นิ่ม เฮ้ย อะไรของคุณวะเนี่ย
ป๊อป
โอ้ย ดูสิ แต่งตัวแบบนี้ก้าวออกบ้านได้ไงอะมันใส่ชุดนอนมาร้านกาแฟแบบเนี้ยน่าเกลียดมากเลยอะ เนาะสุเขาว่าก็เปิงแล้วที่ผัวมันทิ้งมันอะพอแล้วหน้าตากำแต่งเงี้ยโอ้น่าเกลียดขนาด
มองอะไรวะ นี่คุณยังรู้จักกลับมาอีกเหรอ ฉันนึกว่าคุณติดหอยจนลืมบ้านไปแล้ว
ทำอะไรของคุณเนี่ยดาวทำทำไมวะ
คุณนั่นแหละทำแบบนี้ทำไม ฉันมันไม่ดีตรงไหนอะทำไมคุณต้องมีคนอื่นด้วยอะ ทำไมอะทำไมอะทำไม
เฮ้ย หยุดบ้าเลยเหรอดาว ผมเหนื่อยว่ะ ผมเหนื่อยที่จะต้องมาอธิบายให้คุณฟังเนี่ย ผมบอกแล้วไง ว่านิ่มก็คือเพื่อนที่ทำงานของผม
เพื่อน เมื่อไหร่ก็บอกว่าเพื่อน คุณคิดว่าฉันตามไม่ทันว่าคุณทำอะไรกันเหรอ
ผมเหนื่อย ผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วดาว ผมว่าเราเลิกกันดีกว่า
สุดท้ายก็ยอมรับแล้วว่าคบกันจริงๆอะ เออเลิกก็เลิก ฉันก็เหนื่อยกับนิสัยของคุณแล้วเหมือนกัน ป๊อป พอกันทีนะ ให้มันจบวันนี้แหละ ฉันไม่อยากวิ่งตามแล้วตามอีกฉันเหนื่อย
ใครกันแน่ที่เหนื่อยดาว คุณลองทบทวนดีๆนะ โอ้โห เฮ้ย ทำอะไรของมึงไว้ดาว
ทำไมคุยกับใครเหรอ อีนิ่มเป็นใคร
คือ
ทำไมไม่ตอบอ่ะคุยกับกิ๊กใช่ไหมฮะกิ๊กใช่ไหม
มันไม่ใช่แบบนั้นนะดาว ทำอะไรอ่ะ
อ่ะลบเรียบร้อยละ
ทำแบบนี้ทำไมอ่ะดาว กูกับนิ่มเนี่ยเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันนะเว้ย
เพื่อนที่ทำงานแล้วทำไมไม่คุยที่ทำงานมาเสร็จๆล่ะจะมาคุยต่อนอกรอบทำไม มีแต่เพื่อนที่คิดไม่ซื่อเท่านั้นแหละที่ทำแบบเนี้ย
เลิกไร้สาระทีเถอะดาว แล้วก็เลิกซะนะไอ้ความคิดโลกแคบของคุณเนี่ย
คิดว่าฉันโง่ไม่รู้หรอ ความลับอะไม่มีในโลกหรอกนะป๊อป
ดาว
เนี่ยเหรอคนชื่อนิ่มเพื่อนร่วมงานอะ เพื่อนหรือชู้กันแน่
ป๊อป อย่าบอกนะว่านี่คือ
ฉันคือเมียป๊อป ทำไมอึ้งทำไมฮะอีหน้าด้านเขาจบสั่งสอนที่ไหนเหอะ
เฮ้ยดาว หยุดเดี๋ยวนี้นะดาว
นี่เหรอภรรยาคุณอะ เกินคาดเลยว่ะ
นี่คนตีเหรอหนอย
เฮ้ยพอแล้วดาวพอเหอะกลับบ้านเดี๋ยวนี้นะดาวมาเร็วๆ ไป
ไปนะ อย่าให้กูได้เจอมึงอีกนะ
มานี่เร็ว
ฉัน เจ็บมามากพอแล้วป๊อป ฉันพอแล้วอะ
ดาว ผมบอกคุณแล้วไง ว่าผมกับนิ่มเราเป็นเพื่อนกันจริงๆ แล้วนิ่มเขาก็มีสามีอยู่แล้วด้วย
ฉันถามหน่อยเถอะ เพื่อนแบบไหนเหรอที่ฉันคุยกันทั้งวัน รายงานกันตลอดว่าไปไหนทำอะไร แล้ววันหยุดก็ยังนัดกันไปช้อปปิ้งอะ แบบนี้เหรอที่เรียกว่าเพื่อนอะ แถวบ้านฉันอะเรียกชู้
ดาว ผมกับนิ่มเราเป็นเพื่อนกันจริงๆนะ แล้วที่ผมไปหานิ่มบ่อยๆเนี่ย เพราะผมไปปรึกษากับนิ่มเรื่องคุณ เพราะผมไม่รู้ว่าช่วงนี้คุณเป็นอะไร เดี๋ยวอารมณ์แปรปรวนเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ร้าย ผมอยากให้คุณดีขึ้นนะดาว ผมอยากให้เรากลับมาเป็นเหมือนเดิม แล้วอาทิตย์หน้าเนี่ย ก็ถึงวันครบรอบ2 เดือนของเราแล้วนะ ผมก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงเขาชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรอ่ะ และที่ออฟฟิศที่ผมทำงานเนี่ย ก็มีแค่นิ่มคนเดียวที่เขาเป็นผู้หญิง แล้วถ้าผมซื้อของมาไม่ถูกใจคุณเนี่ย ผมก็รู้สึกแย่คุณเข้าใจปะ
ไม่จริงอะ มุกตื้นๆอะฉันไม่เชื่อหรอกอย่ามาสร้างเรื่องหน่อยเลย
นี่ไง ชุดนี้ใช่ไหมที่คุณเป็นคนปัดทิ้งอ่ะ นิ่มเขาเป็นคนเลือกให้คุณนะดาว
จริงเหรอป๊อป เออ ฉันขอโทษนะ แล้วก็ ขอโทษนิ่มด้วยอะ คือ ฉันรักแล้วก็ห่วงคุณมากอะ
กับผมเนี่ยไม่เป็นไรหรอกดาว ผมว่าคุณควรไปขอโทษนิ่มเขามากกว่านะ
ขอบคุณนะ ฉันรักคุณที่สุดเลยอะ
แล้วเราจะเลิกกันอยู่ปะ
ไม่เลิกเธอก็บ้าแล้วรักจะตายอยู่แล้วนะ ขอบคุณสำหรับของขวัญครบรอบ2 เดือนของเรานะ งั้น เดี๋ยวฉันขอไปลองใส่กันนะ ดีใจอ่ะ